ทำไมหลายคนถึงไว้ใจ Mitsubishi Heavy Duty น้องมิ้นตื่นมาเรียนออนไลน์แต่เช้า พร้อมเจ้ากังฟู ในขณะที่พี่แม็กเพิ่งจะได้นอนหลับอย่างสบาย พี่เมย์กำลังแพ็คต้นไม้ส่งลูกค้า น้องไม้ก็กำลังทำอาหารส่งในคอนโด น้องโมเมลุกขึ้นมาเต้นเคป๊อปอย่างเมามัน ส่วนป้ามาลีมีปัญหานิดหน่อย แต่ช่างก็มาทันเวลาพอดีแม่ครอบครัวตัวมอกำลังติดซีรีส์ดูกันทั้งวันทั้งคืน ด้วยความเย็นเต็ม BTU คงทนเปิดได้ยาวนาน ระบบดักจับเชื้อโรคและฝุ่นละอองที่มองไม่เห็น รับประกันนานแค่ลงทะเบียนออนไลน์ นี่แหละที่ทำให้ Mitsubishi Heavy Duty เป็นที่ไว้ใจของทุกคนอ้าว
รถโรงเรียนมาแล้วลูก
ไม่ว่าจะ work from home หรือจะออกไปใช้ชีวิตปกติข้างนอก ยังไงเราก็พร้อมดูแลคุณเสมอนะ Mitsubishi Heavy Duty เย็น ทน ดูแลกันไปนานๆ